วันนี้พี่วีมีรถตู้น่าใช้มานำเสนอหนึ่งคันเกียร์ออโต้ใครหาอยู่รถตู้น่าใช้ ตัวนี้จัดให้เลยนะครับสำหรับปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น นิดๆ กับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน สามจุดศูนย์ Commuter คันนี้ภายในผมบอกได้คำเดียวว่า ว้าวแน่นอน เพราะรถสีขาวจัดการทำเบาะด้านในหลังคาเป็น วี ไอ พี จัดเต็มมาให้แล้ว โครงสร้างตัวรถสภาพกริบไร้ริ้วรอย และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วย ถ้าคุณหนึ่งคนกำลังหารถตู้ใช้งานดีๆ สักคัน พี่วีรบกวนติดตามชมคลิปนี้นะ รับประกันได้ว่ารถตู้คันนี้สวยพร้อมใช้จัดไปใครอยากได้รถตู้ต้องดูคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีนะ วันนี้อยู่ที่เดิมครับ สาขาที่สอง เสรีไทย เก้าสิบห้า วันนี้มีรถตู้มานำเสนอ สวยๆ หนึ่งคัน Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด เลขไมล์ เก้าหมื่น นิดๆ กับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ใครอยากซื้อสดทักมา หรืออยากได้จัดไฟแนนซ์ทักได้เลยนะครับ รถตู้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าที่บริษัทเพชรยนต์มีในสต็อกเยอะมาก ใครที่ตอนนี้กำลังหารถตู้น่าใช้น่าใช้สักหนึ่งคัน พี่วีแนะนำคันนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะคันนี้ได้มาเป็นสีขาว และที่สำคัญผมบอกได้คำเดียวว่าสภาพตัวรถสภาพสวยกริบ รถหน่วยงานปลดประจำการ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะได้รถที่เป็นรถมาตรฐานเดิมนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้จมน้ำมาแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรถเนี่ยด้านหน้าเห็นไหมไฟหน้ายังใสๆปิ๊งอยู่เลยนะครับ ชุดกระจังหน้าโครเมียมโลโก้โตโยต้ารวมถึงไฟตัดหมอกยังสภาพสวยพร้อมใช้งาน ลักษณะของตัวไฟด้านหน้า multi reflector ในส่วนของความสว่างผมรับประกันได้ว่าเอาอยู่แน่นอน ในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้าทุกอย่างนะครับ เส้นสายเหลี่ยมคมชัดเจนนะ เห็นไหมว่าล้อแม็กสภาพสวยไร้ริ้วรอย รัดมากับยางสภาพสวยใหม่กริบริบพร้อมใช้งาน โครงสร้างด้านล่างตรวจสอบมาให้แล้ว ลักษณะงานตัวรถ ไม่มีที่ติ ผมบอกเลย คุณลูกค้าได้รถราคานี้ไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวพื้นที่มิติภายนอก ผมดูแลมาให้แล้วกับคุณลูกค้าที่จะได้รับไปครอบครองแน่นอน ในส่วนของตัวภายในครับ เบาะเนี่ยตัวนี้ได้มาเป็นสี่แถวนะ แล้วก็ทำการปรับในส่วนของตัวหนังเบาะมาให้แล้วนะ เป็นลักษณะของเบาะกึ่งโซฟาที่ต้องบอกว่านั่งโดยสารสบายมาก และในส่วนของตัวหนังไม่มีขาดสวยตึงทุกจุด เบลต์มีให้ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแน่นอนนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้มีการตกแต่งในส่วนของตัวฝ้าเพดานมาให้แล้ว ไม่ใช่รถที่เป็น standard เดิมโรงงานนะ มีการบุในส่วนของตัวฝ้าเพดานมาให้แล้ว พร้อมใช้ติดม่านมาให้แล้วรอบคัน ในส่วนของตัวฟิล์มก็ติดตั้งมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่ได้รถคันนี้ไปรับประกันได้ว่าคุ้มค่าได้แน่นอนนะครับ อยากจะไปใช้วิ่งรับพนักงาน รับส่งนักเรียน หรือจะวิ่งรับทัวร์ผมรับประกันได้เลยว่าคันนี้สวยจบแน่นอนนะครับ ในส่วนของระบบแอร์เราตรวจเช็คให้นะครับ ใช้งานได้ตามปกติทุกจุด และที่สำคัญด้านหน้าของเขามีการติดตั้งในส่วนของจอ Android มาให้แล้วพร้อมใช้เลย ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ออโต้ สภาพคอนโซลภายในผมบอกได้เลยนะครับว่าสวยทุกตำแหน่งไม่มีริ้วรอยจากการใช้งาน มีบ้างแหละเล็กๆน้อยๆบางๆตามการใช้งานนะครับ แต่ถือว่าเป็นรถมือสองที่ดูแลรักษามาค่อนข้างดี พื้นปูให้ใหม่นะครับ สภาพสวยเข้ากับตัวสีภายในรถเลย ลักษณะของตัวรางล่องบานต่างๆ ผมตรวจเช็คให้หมดนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ ประตูปิดสนิทใช้งานรับประกันได้ว่าไม่มีตกรางแน่นอนนะครับ ลักษณะของงานโครงสร้างผมตรวจเช็คมาให้แล้วไฟท้ายเดิมๆ พร้อมใช้งานเลย ในส่วนของตัวฝาท้ายเปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ โช้คใช้งานได้ รวมไปถึงในส่วนของรถคันนี้ก็มีการติดตั้งกล้องถอยมาให้แล้วด้วยนะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจและอยากได้รถตู้คันนี้ไปใช้งาน ผมรบกวนนะครับ ช่วยติดต่อเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ หรือจะทักเข้ามาเป็นลักษณะของ ไลน์ ก็ยังได้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้เนี่ยสามารถแอดไลน์ได้ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับประกันเลยนะครับว่าคุณได้รถคันนี้ไปใช้คุ้มค่าจบแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวพื้นที่มิติภายในผมถ่ายให้ดูในส่วนของตัวฝั่งคนนั่งนะ เห็นไหมครับว่าลักษณะของตัวพวงมาลัยหนังทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพสวยไร้ริ้วรอยจริงๆนะครับ เพราะมันเป็นรถที่ผมดูแลปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน พร้อมใช้เลย รถในกลุ่มของรถตู้เนี่ยผมมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะ แต่คันนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นรถเกียร์ออโต้ที่เข้ามาไม่ได้บ่อยนะครับ และก็ตอนนี้เข้ามาแล้ว ถ้าคุณคือลูกค้าที่อยากได้รถไปใช้ในหน่วยงาน ใช้ในบริษัท หรือว่าใช้ในครอบครัวนะครับ ผมแนะนำให้ติดต่อหา พี วี ด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่ารถมีการเข้ามาสับเปลี่ยนหมุนเวียนเรื่อยๆตลอด เพราะฉะนั้นคุณจะได้รถตู้ไปใช้งานในสภาพสวยจบครบทุกคันแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับผมทุกอย่างนะอยู่ในสภาพสวยเลยครับ หัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของงานฝากระโปรง ยังไม่เคยถอดแกะแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมแท้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างทุกจุดนะครับไร้ที่ติจริงๆ รถในส่วนของตัวปั๊มลมด้านหน้าก็ยังเป็นปั๊มลมเดิมนะครับ ลักษณะงานโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นชุด โครงสร้างด้านหน้านะลักษณะผมตรวจเช็คมาให้แล้วหัวน็อตยังสภาพสวยคมทุกจุดพร้อมใช้สำหรับคุณลูกค้าถ้ามองหารถตู้ใช้งานในสภาพสวยกริบสามารถนำไปใช้ต่อได้เลยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยรถตู้ Commuter Commuter สามจุดศูนย์ ตัวปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน กับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน สนใจทักเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับว่ารถยังอยู่หรือเปล่ารถยังมีเพิ่มเติมไหมสอบถามกันเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ทักหาพี่วีนะครับรถตู้เรามีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเลยนะครับและถ้าอยากได้หน้ายาวก็จัดไปครับมีให้แน่นอนขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและกลับมาพบการรีวิวได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ